ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะ ทำ นึ่งปลา นึ่งปลาสองตัวเนี่ย นึ่งแล้วก็ทำน้ำจิ้มราด มีผัก มีผักแตงกวากับ กับผักกาดขาว อืมเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแซ่บๆราด กินเหมือนเมี่ยงอ่ะ อืม วันนี้ก็สองตัวก็ตัวใหญ่อยู่ อืม ตัวละสี่ห้าบาทวันนี้แพงหน่อย ตัวสี่ห้าบาท เดี๋ยวย่าจะใส่ซึ้งแล้ว อืม ย่าก็เอาซึ้งมาแล้ว ย่าก็เลยว่า จะเอา เอาใบเตยเนี่ยลอง เพราะย่ามีใบเตยไง เอาใบเตยลอง ให้หอมหอม อืม ก็ใส่ใบเตยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ย่าก็จะเอาปลาวางเลย อืม จะเอาปลาวาง แล้วก็เอาไปนึ่ง วางบนเนี้ย ย่าทาเกลือไปหน่อยนะ เพื่อให้มันมีรสชาติไง ไม่ให้มันทับกัน เดี๋ยวมันทับกันแล้วมัน มันจะเละ วันนี้จะนึ่งทำให้อย่างอร่อยอร่อยหน่อย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแซ่บๆมะนาวมีแล้ว อืม วันนี้ ค่ะ ตั้งเตาแล้ว แล้วก็เดือดแล้ว เดี๋ยวอีกห้านาทีก็จะสุกแล้วเนี่ย เพราะสุกเยอะไม่ได้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเละ เนี่ย แค่นี้กะ เดี๋ยวเอาใส่จานแล้วจะให้ดูอีกรอบ ค่ะ ย่าก็นึ่ง ออมลงมาให้เหมียว ย่าก็นึ่ง นึ่งปลาเสร็จแล้ว ราดพริกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ย่าจะกินซะหน่อยละ เนี่ย สองตัว ราดพริกมาสองตัวแล้วก็ผัก อืม ย่าก็เลยว่า จะกินซะหน่อย อืม หิวข้าวอ่ะ อันนี้ยังไม่เย็นหรอก แล้วนี่ย่าก็มีเต้าส่วนอยู่ถ้วย สั่งเซเว่นเข้ามา อืม ให้หลานสั่งมาให้ อืม อยากกินเต้าส่วน อืม ย่าก็ มีผัก นี่แตงกวา อันนี้ผักกาดขาว ย่าว่าจะกิน ย่าไม่ห่อหรอก หรือจะห่อหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อน ลองห่อก่อน อืม จะนั่งกินหน่อย กินสักสองสามคำ ไม่กินเยอะหรอกอาจจะเผ็ด แต่ตอนชิมไม่ค่อยเผ็ดนะ อืม แต่ตัวใหญ่อะตัวสี่ห้าบาทวันนี้แพงหน่อย มันสองตัวร้อยอะ ไอ้สองตัวเก้าสิบ เนี่ย ย่าจะกินเลย อืมร่วง อือหือ อร่อยอยู่ ลืมเอาผ้ามาเช็ดมือหน่อย อืม ผ้าเช็ดมือหน่อย อืมไม่ได้เอากระดาษเช็ดชู่มา อืมแตงกวาก็อ่อนเนี่ย ย่าก็เลยว่ากินให้หน่อยแต่พวกนี้ กินได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ผักมันทำให้เราอิ่มเร็ว แล้วมีเจ้าส่วนอีกถ้วยอีก อืมกินหลังอาหาร อืม อืมย่าก็ลืมกินยากลางวันเดี๋ยวกินยาก่อนแล้วมากินต่อ อืมต้องกินยาพร้อมอาหารอีกรอบ ย่าก็เอาน้ำเอากาแฟมาด้วยเนี่ย ย่าชงกาแฟเป็นกระป๋องเนี่ย กินทั้งวันล่ะย่าติดกาแฟแต่ย่าไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยใส่กาแฟแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่มะนาวไปลูกหนึ่ง กินกาแฟดำกับมะนาวไง อืมยายาเนี่ย ยาเบาหวานเขากินพร้อมอาหารย่าก็เลยจะกินเขาให้กิน ที่กลางเช้ากลางวันเย็น อันนี้ก็ห่อกินอีกรอบ อืมห่อได้อยู่ แต่คำมันใหญ่ไง เอาโคนออกแล้วกันเอาแต่ใบ เพราะ มันใหญ่ เรียกลูกเขามากินด้วยกันเขาก็ไม่มา หลานเขาก็ไม่มา เขาบอกเขาไม่เข้ากล้องเออจะพริกเยอะนึกว่าจะเผ็ดนะไม่เผ็ดหรอก อืม ถ้ามีเส้นหน่อยก็จะดีอ่ะเส้นไม่มีเก็บไปซื้อเส้นหมี่ อือหือ อร่อยมาก แตงกวาก็กรอบ กินไม่กี่คำหรอกเพราะว่า อย่างมากก็แถบ เพราะมันมีผักไง มีผักแล้วมันกินไม่ได้เยอะอ่ะผักมันทำให้อิ่ม มันก็ดีอ่ะ มันจะได้น้ำตาลนั้นไม่ขึ้น อืมตอนนี้ย่าจะกินแบบนี้ละ อืมเดี๋ยวเมนูต่อไปคือจะต้มยำต้มยำปลานิลใส่เห็ด หมูจะไม่กิน อืม เอาว่าจะลดน้ำตาลให้ได้อ่ะ อืม น้ำตาลยังไม่ลด อืมอืมไม่ใส่ผักก็อร่อยอยู่ เนื้อหวาน ปลาเที่ยวนี้เนื้อหวานอืมวันนี้อากาศร้อนมากเลยอะ ร้อนมากอะ ร้อนเหือออกอะ นั่งตรงนี้ไม่มีพัดลมมาเหือออก ถ้าเอาย่างในบ้านแล้วก็มีพัดลม กินนักแถบเดียวเท่านั้นน่ะ คงอิ่มแถบนึงก็อิ่มแต่ตัวมันใหญ่อะสี่ห้าบาทก็ไม่คิดก็ไม่แพงเท่าไหร่อะ แล้วตัวมันใหญ่ ตัวใหญ่มาก เอามันเท่านี้ เที่ยวแล้วตัวเล็กมาไม่อร่อย ไม่มันเนื้อไม่หวาน อันนี้เนื้อหวาน เขาโทรมาเขาโทรมาเรื่อยเนี่ย โอ้เมื่อกี้กินเผ็ดเข้าไปมันจะ มันจะจามจ้ะเฮ้ยย่าเดี๋ยวกินกาแฟแล้วกินร่วมกันหมดเลยแหละทั้งกาแฟทั้งขนม โอ้ยกาแฟออกเปรี้ยวๆหน่อยเพราะย่าใส่มะนาว กินปลาอีกหน่อยเนื้อหวานมากเลยกินเร็วไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะสำลัก คือมันมีก้างด้วย แมวก็มาว่อน อาให้อาหารเม็ดไปแล้วก็จะไม่กินจะมายุ่งกับกินปลานี่แหละ อืม อืมจะห่อผักมั่ง อืมย่าชอบอ่อนๆแบบเนี้ย ประกอบขาวอะ ไม่ชอบแก่ เอาผักมั่งอืม อร่อย เอาน้ำใส่หน่อยอืม อืม อร่อยมาก อืมตรงท้องอ่ะอยากกินตรงท้องด้วย ตรงท้องจะอร่อยมาก แต่มันมีก้างไงตรงท้องอ่ะ มันมีก้างมันจะก้างมันจะใหญ่ตรงท้องปลาแต่มันจะมันหวานตรงนั้นอ่ะ หวานกว่าตรงอื่นเพราะมันมีมันอ่ะเนี่ย มีก้างยิบย่อยอีกนะ ราดพริกแล้วจะกินได้เหรอน้องเหมียวมาเมียวเหมียว อืมอืมอร่อย ไม่ต้องห่อแล้วกินผักตามมา กินไม่หมดแถบเลยอ่ะ อืม เอาพริกกระชาวอะทำเข้าไปเนื้อ ไม่ค่อยเผ็ดหรอก แต่ก็ก็เผ็ดสำหรับ คนไม่กินเผ็ดนะแต่ย่าก็ไม่กินเผ็ดนะแต่ย่าก็ว่าไม่เผ็ด หือ อืม พอแล้วกินก็ส่วนมา อืม พอละแถบนึง พอแล้ว กินปลาเปล่าแตม เอ๋ เรียกหลานกินเขาไม่กิน กินทั้งส่วนก่อน ทั้งส่วนเซเว่นเนี่ยมันอร่อย อืม เขาทำไม่หวานพอดีอ่ะอืม ไอ้กินไม่หมดถ้วยมั้ง อืม กินพอละแค่สองคำ กินกาแฟต่อ อืมอิ่มแม้แค่นี้แหละยากกิน กินไม่เยอะหรอกไม่กินข้าวอ่ะ เดี๋ยวเย็นก็กินปลานี่แหละ อ่ากาแฟ ใช้ได้ อืมยากก็คงจะพอแค่นี้ แล้วอิ่มแล้ว กินนิดเดียวเอง อิ่มละ เออวันนี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ ปลาทอดกินไปครึ่งเดียวเองค่ะเนี่ย เหลืออีกตัวใหญ่ <laughs> กินไปครึ่งเดียวเองกินไม่ไหวอ่ะกินไปแถบเดียวอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลูกชายเขาจะมากิน เออ เออวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ